กฎหมายไทยบอกว่า ทุกคนเกิดมามีสิทธิเท่าเทียมกัน
คนเรานะให้มีมนุษย์คนเดียวในโลกที่เกิดขึ้นมาแล้วเอาหัวเดินแทนเท้าเนี่ยถ้าเขาเอาหัวเดินแทนเท้านะกฎหมายก็ต้องออกแบบการดำเนินชีวิตของเขาในเรื่องสิทธิและหน้าที่
ไม่ว่าเราจะเกิดมาเป็นเพศอะไร ศาสนาไหน ชาติใด เราต้องมีสิทธินี้เท่าเทียมกัน นั่นคือ สิทธิมนุษยชน
ครับกิตตินันทรมทัศน์ครับแดนนี่ครับนายกสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยและเป็นนักกฎหมายในการต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับ
มันมีความเหลื่อมล้ำในความหลากหลายทางเพศอยู่จริงใช่ไหมคะ
อันนี้มีจริงๆเพราะเหตุว่ามนุษย์เราเนี่ยเขาคำนึงเอาเรื่องของความแตกต่างของคนเนี่ยมาสู่การเลือกปฏิบัติเราไม่มีสิทธิในการก่อตั้งครอบครัวเราไม่มีสิทธิในการกำหนดเพศตัวเองเราไม่มีสิทธิในการที่จะแสดงออกใดๆก็แล้วแต่ที่เราจะสามารถทำได้ในความเป็นคนเท่ากันกับชายหญิงทั่วไปอ่ะนั่นแหละมันนำเลยไปสู่กฎหมายเนี่ยที่เราจะต้องออกแบบสร้างกฎหมายมันขึ้นมาเพื่อให้สิทธิและหน้าที่ของความหลากหลายทางเพศของมนุษย์เนี่ยมันเท่ากันกับชายหญิงทั่วไปก็หมายความว่าทำให้คนมันเท่ากัน
เพศหลากหลายเมื่อโลกนี้ไม่ได้มีแค่ชายหญิง อันแรกที่อยากให้พี่วาดจะเป็นนิทานค่ะ นิทานเรื่องความรักไม่จำกัดเพศ
เจ้าชายรักคนตัดฟืน
ใช่
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
กาลครั้งหนึ่ง เจ้าชายรูปงามที่ปกครองอาณาจักรอันไกลโพ้นแห่งหนึ่ง ตกหลุมรักชายตัดฟืน
แล้วพี่ว่าจริงๆมันรักกันได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้เพราะก็เห็นเห็นอยู่ เขาก็รักกันนะ
โอเค
ใช่
อันนี้คือหัวใจเหรอ
ใช่ใช่
ตอนจบของนิทานทุกเรื่อง
ใช่
เจ้าชายกับเจ้าหญิงก็จะแต่งงานกัน
แต่ไงมันมีคำว่าแต่ในความเป็นจริง เมื่อสองคนนี้หันกลับมา
เอ๊ะ เจ้าชายตกหลุมรักชายตัดฟืน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ในโลกนิทานที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา อาจจะมีแค่เจ้าหญิงกับเจ้าชาย ในขณะที่โลกของความจริง ความรักไม่ได้จำกัดเพศ
ก็คือสิ่งที่เราเห็นด้านหลังไม่เหมือนกับด้านหน้าเลย สิ่งที่เราเห็นเป็นหญิงอะไรเงี้ยความเป็นจริงก็อาจจะเป็นชาย
แล้วพี่โอเคไหมอ่ะโดยส่วนตัวถามจริง
สำหรับพี่ไม่ติดนะเพราะว่า มันก็เห็นเยอะ เห็นเขาก็อยู่กันได้
อืม แต่กฎหมายไม่ให้ไง
แต่เพศกลับถูกกำหนดไว้ด้วยกฎหมายว่าชายหญิงเท่านั้นที่จะแต่งงานกันได้
แล้วพี่กับแฟนจดทะเบียนสมรสกันปะ
จ
จดดิ
บ
พี่ได้รับสิทธิ์ไหมอ่ะ
ได้ก็ใช้สิทธิ์ข้าราชการเขาอะ
นี่ไงสมมติว่าแฟนพี่เกิดเป็นผู้ชายอ่ะพี่จะใช้สิทธิ์นั้นกับแฟนพี่ไม่ได้พี่ได้ยินว่าสมรสเท่าเทียมอ่ะ
เคยจะแว่วๆอยู่
นี่แหละสมรสเท่าเทียมแหละ
การสมรสเนี่ยมันเป็นการประกาศให้สังคมรู้ค่ะ แต่เนื้อในของมันจริงๆเนี่ยเราอยากได้ความเข้าเทียมเรื่องของการดูแลคนที่เรารักมากกว่า ในช่วงชีวิตหนึ่งของย่าที่มีความรักเนี่ยมันมีเรื่องกระทบอยู่เรื่องหนึ่งก็คือแฟนต้องผ่าตัด เราไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลย ต้องรอครอบครัวของแฟนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันเป็นเรื่องของเนื้อในมากกว่าเรื่องของการประกาศให้สังคมยอมรับว่าผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันได้ ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้ support ในเรื่องของการดูแลกันอย่างจริงจังมากกว่าค่ะ
คนทั่วไปชอบคิดว่าถ้าเขายอมรับแล้วก็โอเคนี่คุณจะ เดินถือแขนกัน หรือคุณจะรักอยู่กันเป็นครอบครัว ฉันยอมรับคุณได้แค่นั้นก็พอไม่ใช่เหรอแต่มันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำนี่มันเป็นการยอมรับในสังคมเฉยๆเพราะเราต้องการให้คนมันเท่ากันคุณมีสิทธิ์ที่จะสมรสได้สิทธิได้การอุปการะเลี้ยงดูได้การดูแลกันได้ทรัพย์สินส่วนตัวทรัพย์สินที่เป็นมรดกได้การดูแลเยียวยาเจ็บไข้ได้ป่วยมีสิทธิ์เป็นผู้อนุบาลผู้ไร้ความสามารถตั้งเป็นผู้อนุบาลผู้พิทักษ์ได้ฉันก็ต้องการแบบคุณไง
การแก้ไขให้บุคคลไม่ว่าต่างเพศหรือเพศเดียวกัน ให้สามารถสมรสกันได้ตามกฎหมาย เป็นการรับรองสิทธิ์ระหว่างคู่สมรส การจัดการทรัพย์สิน รับบุตรบุญธรรมและมรดกนั้น มีความสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตรามาตรา 27 ที่บัญญัติว่า มนุษย์ทุกคนต้องไม่ถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุความแตกต่างทางเพศ เพราะว่าทุกคนเท่าเทียมกัน
วันนี้นะฮะเรากำลังจะถึงช่วงของเวทีที่เราจะเปิดรับฟังความคิดเห็น เราต้องการที่จะพูดถึงเรื่องของสภาพปัญหาในการใช้สิทธิ์ในทางกฎหมายเนื่องจากเพศสภาพที่ตนดำรงอยู่
หญิงข้ามเพศเนี่ยเลือกที่จะไม่ก้อนผมหรือตัดผม
ไม่ต้องผ่านการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร
ไม่เข้าถึงสิทธิ์หรือทรัพยากร
ถูกบังคับให้อยู่ในกรอบสองเพศ
หลักจรรยาบรรณของความเป็นครู หรือจรรยาบรรณวิชาชีพครู
การที่เราจะมีกฎหมายเนี่ย เพื่อรองรับทุกเพศสภาพที่ทะลุออกไปจากกรอบของเพศ
กฎหมายนะครับ ถ้ามันมีแล้วอะมันต้องใช้ให้ได้ แล้วมันต้องใช้ให้จริง แล้วมันต้องไปถึงรากหญ้า
แต่มันเป็นการแก้กฎหมายหลักเพื่อเอื้อประโยชน์กับคนจำนวนน้อยอะค่ะ
อย่าไปใช้คำว่าคนจำนวนน้อย คนเรานะให้มีมนุษย์คนเดียวในโลกที่เกิดขึ้นมา แล้วเอาหัวเดินแทนเท้าเนี่ย ถ้าเขาเอาหัวเดินแทนเท้านะ เขาเป็นคนเดียวในโลกนะเขามีสภาพบุคคลตั้งแต่คลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกแล้วสิ้นสุดลงเมื่อตาย กฎหมายก็ต้องออกแบบการดำเนินชีวิตของเขาในเรื่องสิทธิและหน้าที่ สาวประเภทสองคนหนึ่งมีฐานะบุคคลเกิดมาเป็นชายโดยกำเนิด เขาก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ ตามเพศชายโดยกำเนิดใช่ไหม แต่พอวันหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นเขาบอกฉันไม่ใช่ผู้ชายแล้วว่า ฉันน่ะเป็นผู้หญิง จบนะ วันนั้นสถานะบุคคลเขาเปลี่ยนจากชายไปเป็นหญิงแล้วแต่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้เขาเปลี่ยนน่ะ เขาก็เลยขาดซึ่งสิทธิ์หมดเลยใครจะมาปกป้องฉันล่ะใครจะมาคุ้มครองฉันล่ะ ใครจะมาดูแลสิทธิของฉันล่ะคุณก็เกิดความเหลื่อมล้ำคุณก็ถูกเลือกปฏิบัติไม่รู้จักจบจากสิ้น เราต้องลุกขึ้นมาเพื่อจะทำให้สิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเกิดเท่ากันแล้วเมื่อนั้นเองช่องว่างของความเหลื่อมล้ำน่ะมันก็จะหมดไป